จัดอันดับ comeback เอาละครับ สวัสดีครับนะฮะ ก็พาทุกท่านนะมาพบกับรายการนะ Hero Po นะครับผมเป็นรายการที่จัดอันดับนะฮะของทางช่อง TzoneTV นะครับผมนะพิมพ์กันไปทาง YouTube ว่า TzoneTV หรือไม่ก็พิมพ์ สิบ อันดับอินาซึมะก็เจอแล้วนะครับผม เอาละฮะ แล้ววันนี้นะครับผมนะ อันดับท่าที่เราจะมาคุยกันนะฮะก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามาคู่กับฮาคุริวเลยนะครับ เป็นแบบว่าสองฝั่งไงด้านมืดกับด้านสว่างนะฮะอ่ามี Dark ก็มี Shining นะฮะ สำหรับคนนี้ครับผมนั่นก็คือชูนั่นเองนะฮะชูมือขึ้นนะหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา สำหรับประวัติของคร่าวๆนะฮะก็ชูเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมนะผม Ancient Dark นะครับผมเล่นตำแหน่งกองหน้านะฮะใส่เสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมอ่าเป็นวิญญาณที่อาศัยอยู่บนเกาะก็อดเอเดนนะฮะเป็นเวลาพันปีโอ้เขาเรียกได้ว่าแก่แล้วนะนะครับผมแต่ตอนพบกับเทนมะนี่ <laughs> แหมหน้าตาได้ตัวสีเลยนะครับ เราได้พบกับเทนมะนะฮะในภาคของ The Movie นั่นเองนะครับผมนะมาคู่กันนะเป็นตัวละครมาคู่กันนะครับเอาละครับผมนะฮะก็เราก็ได้ดูกันคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าโอเคนะฮะชูกับฮาคุริวเนี่ยเขามาคู่กันนะครับผมเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าห้าอันดับท่านะครับผมเขามีอะไรบ้างนะฮะก็ไปดูกันนะครับผมส่วนใครที่อยากดูฮาคุริวก็สามารถกดได้เลยนะครับผมนะตามช่อง ทีโซนทีวีนะครับไปหาลิงก์กันดูนะครับผม อาชแวบแวบนะฮะก่อนที่จะไปดูห้าอันดับนะครับผมก็มาดูกันเรื่องของเทมมะนะครับผมก็มีร่างมิกซิแม็กนะครับผมที่เป็นเวอร์ชั่นของชูนะฮะเป็นการมิกซิแม็กกันระหว่างเทมมะกับชูนะครับผมแหมเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าการมิกซิแม็กมันคล้ายๆกับท่าฟิวชั่นนะของดราก้อนบอลกันเลยทีเดียวนะครับผม มีลักษณะที่แบบว่าเซตผมเนี่ยยังเป็นของเทมมะอยู่นะฮะสีผมเนี่ยเป็นของชูนะครับผมแล้วก็มีอ่าปล่อยปล่อยผมเนี่ยออกมานะครับผมเขาเป็นการมิกซิแม็กกันเพื่อบอกว่าเพิ่มพลังให้กับเทมมะนั้นได้ใช้อ่าเกาะอวตารได้อย่างสมบูรณ์นะครับการสวมเกราะนะครับผมเอาล่ะไปดูกันดีกว่าว่ามันมีท่าอะไรบ้างอันดับอะไรบ้างไปดูกัน ครับผมนะฮะท่าแรกนะครับผมก็นี้เลยนะเป็นร่างอวตารรวมนั่นเองนะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นจาก Fifth Sector นะฮะเขานั่นก็คืออัศวินเทพอาเธอร์นะฮะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับผม Sword Excalibur นะฮะแปลเป็นภาษาไทยก็คือดาบ Excalibur นั่นเองนะครับผมนะสำหรับชื่อท่าต่างๆนะจะไม่หลากหลายมากเพราะว่าอ่าสองตัวละครทั้งชูแล้วก็ฮาคุริวเนี่ยนะครับผมมาจากอ่า The Movie ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Rose Media นะฮะก็จะพากชื่อท่าเนี่ยที่คล้ายๆกันนะครับผมนะซึ่งลักษณะของนะครับผมการรวมร่างนะฮะของอวตารทั้งสองคนนะเรียกได้ว่าสุดยอดแล้วก็เท่มากเลยนะครับผมนะแต่ก็สู้ของพระเอกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าฝั่งพระเอกนี่เขารวมกันสามคนเลยทีเดียวนะใครอยากรู้ว่าเป็นไงก็ตามดูกันเช่นเคยครับผมอันดับที่สี่นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นร่างอวตารของชูโดยแท้จริงเลยนะฮะนั่นก็คือเทพแห่งความมืด Dark Exodus นะครับผมนะอันนี้ในเวอร์ชันของอนิเมะนะฮะแล้วก็ในเวอร์ชันของภาพยนตร์ที่เป็นของโรสนะเซียนมนต์ดำโอ้โห เซียนมนต์ดำนะ Dark Exodus นะครับผมก็จะแตกต่างกันก็คือเทพแห่งความมืดกับเซียนมนต์ดำนะแต่ผมว่าเทพแห่งความมืดก็เท่ดีนะครับนะใช้ท่านี่เลยครับผมขวานจอมมารนะเป็นภาษาไทยนะนั่นก็คือชื่อท่าขวานจอมมารนะก็ลักษณะของอวตารของชูเนี่ยนะฮะมีลักษณะนะครับผมคล้ายเทพปีศาจสีดำนะครับผมแล้วก็ถือขวานเป็นอาวุธบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นดาบนะฮะแต่ว่ามันมีลักษณะเป็นขวานไปทางขวานมากกว่านะฮะค่อนข้างนะครับผมก็ท่านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นท่าที่เท่มากเลยนะครับผมครับผมแล้วจากการที่ดู The Movie นะฮะจากการที่ผมดู The Movie นะครับผมการใช้ท่าขวานจอมมารหรือว่าจะเป็นท่าของฝั่งฮาคุเรียวนี่เรียกได้ว่าพวกนี้เขาไม่เดินกันแล้ว <laughs> ไม่เดินไม่วิ่งแล้วผมสไลด์กันอย่างเดียวนะฮะผมใช้พลังนะโหดมากเลยนะโอ้สไลด์กันเป็นสไลเดอร์เลยนะฮะโอ้โหสนามมันคงลื่นนะครับผม
ライモンイレブンが出会った究極の敵たち。
かかってこい。
化身大戦始まる。
俺たちの意志を受け継ぐんだ。はい。
劇場版 Inazuma Eleven GO 究極の絆グリフォン。劇場版 Inazuma Eleven GO 究極の絆グリフォン。劇場でしちがつじゅうごにち発売の前売り券を買うとパスワード付きスペシャルカードセットをプレゼント。
さあ君もレアデータとレアカードをゲットしてくれよな。
ครับผมแล้วก็ท่าต่อมานะฮะเป็นท่าอันดับที่สามนะครับผมนั่นก็คือ The Bird นะครับผมอ่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย The Bird มันเป็นของเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนี่นานะครับผม The Bird มันฮิโรโตะกับฟูบุคิหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าอันนี้นะฮะเราชูเรานะใช้ร่วมกับ อโฟดี้นะครับผมก็เช่นเคยครับผมเป็น ดีแมทนะฮะซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นท่าเก่าๆที่เป็นท่าในตำนานนะครับผมเราก็นึกถึง ตำนานอินาซึมะแบบเวอร์ชัน original กันเลยทีเดียวเลยครับผมโอ้เรียกได้ว่าเท่นะท่านี้เหมือนกันเด๊ะเลยนะแค่เปลี่ยนคนมายืนกอดอกนะครับผมอ่าฮะ และท่าอันดับที่สองนะครับผมนั่นก็คือ Zero Magnum นะฮะก็เป็นท่าที่ใช้ร่วมกับฮาคุริวนะครับโดยการโดดขึ้นไปพร้อมกันนะฮะแล้วก็เป็นแสงออร่านะฮะของแต่ละฝั่งเลยนะฮะมีฝั่ง Shining กับฝั่ง Dark นะครับผมนะเป็นพลังงานเรียกว่าความสมดุลนั่นเองนะฮะก็เตะกันพร้อมกันนะฮะซึ่งเป็นท่าที่สวยงามมากเลยครับตัวนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะเพราะว่ามันเท่อยู่แล้วเอาเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะอันดับที่หนึ่งแล้ว เอาละครับผมว่ามาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะของท่าไม้ตายชูนะฮะมีด้วยกันอยู่ห้าท่านั่นเองนะครับผมอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ Black Ash นะครับผมหรือว่าเท่าฐานดำนะฮะชื่อท่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น original เนี่ยนะครับ นะครับผมก็เรียกได้ว่าเท่เหมือนกันนะครับผมก็โดยท่านี้นะฮะชูเราก็จะชาร์จพลังนะผมโอ้โหแบบซูเปอร์ไซย่าแต่เป็นสีดำนะแล้วก็มีออร่าอยู่รอบบอลนะคล้ายๆกับผงถ่านเลยนะฮะเตะไปนะผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเตะเลยนะครับผม โกดำหมดนะหันมาเป็นโกเอนจิยิ้มใส่แว่นดำนะโอป้ากำนันสไตล์อยู่นะครับผมเอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับท่าไม้ตายนะฮะของชูนะครับผมก็เพิ่งเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นการจัดอันดับนะฮะถ้า ผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมนะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะช่อง TzoneTV แล้วก็รายการ Hero Pro นะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมมีในเรื่องของการสอบอีกเช่นกันนะครับแต่ว่าทุกท่าที่ทุกคนได้ขอมาทุกประเด็นนะครับผมผมไม่ลืมนะฮะก็พยายามที่จะไล่ไล่ทำให้ครบนะครับผมเพราะยิ่งทำเราก็ยิ่งแบบอยากทำให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมและวันนี้ทีโตก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันอีกรอบหนึ่งนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่กด Subscribe ปุ่มแดงแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาแย่งเม้นแรกกันนะฮะตอนนี้อาจจะลงตีสามตีสี่ก็ไม่มีใครรู้นะฮะติดตามกันด้วยนะอย่าลืมมาแย่งเม้นแรกกันนะครับ